สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องน้อยๆของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คือเก่า เป็นของวันจันทร์เนาะค่ะ วันที่ 28 วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาเนาะ นี่จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณค่ะ ของดารามาดามคนสวย 8 บน 8 ล่างค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ ของมาดามคำนวณ คนสวยรวยน้ำใจค่ะ เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะ ยังบ่หลุดเนาะค่ะ วันที่ 23 หลุดไป หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ บ่เป็นหยัง ของมาดามคำนวณ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจ เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะ วันที่ 25 ก็บ่หลุดเนาะ มาตามกันต่อค่ะ ของมาดาม มาตามกันต่อของดารามาดาม แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคนสวยหลายๆเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาค่ะ มาลุ้นกันใหม่ไปต่อเนาะค่ะ มื้อใหม่ มื้อใหม่มาลุ้นกันใหม่กับมาดามคำนวณเนาะ วันที่ 28 ค่ะ วันที่ 28 ลาวพัฒนา วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 6 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 61 71 64 74 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 66 กับ 77 สามตัวสี่หางค่ะ 671 674 667 วิ่งรูดเพิ่นรอง 6 เด่น 7 เด้อค่ะ ของมาดามคนสวย วงกลม 7 ตัวเดียวค่ะ เอา เอฟซีจับตามองสายวิ่งสายรูดของมาดามคำนวณค่ะ สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้น 71 กับ 74 ค่ะ หางเดียวค่ะ สามตัว 674 ดารามาดามค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับดารามาดาม วันที่ 28 เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อเนาะ ต่อไปค่ะ ช.เชษชัย หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ ช.เชษชัยเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยที่ขยันเนาะค่ะ วิ่งรูด 8 8 บน 8 ล่างค่ะ 8 บน 8 ล่าง สองตัวมาหนึ่งตัว วันที่ 25 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 25 ที่ผ่านมาของ ช.เชษชัย เข้าไปตัวหนึ่งก็ถือว่าบ่หลุดค่ะ อันนี้ถือว่าดีอยู่เนาะพี่น้อง ยังเข้าอยู่เนาะ สายวิ่งสายรูด เอฟซีของ ช.เชษชัย ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ไผได้ไผหมานเนาะ สายวิ่งสายรูดเพิ่น ช.เชษชัย ดีใจนำค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ไผยังบ่ได้มาไปต่อวันที่ 28 ค่ะ ยังบ่หมานเฮาก็มาลุ้นกันใหม่ ไปใหม่ วันใหม่เนาะค่ะ ไปลุ้นใหม่ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า เอา ช.เชษชัยค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้ 7 กับ 9 มาค่ะ สองตัวสี่หาง 70 90 72 92 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 99 สามตัวสามหางค่ะ 790 792 779 ค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นรอง 7 เด่นที่ 9 ค่ะ ที่วงกลมไว้ รองนี่บ่วงกลมเนาะ เด่น 9 สองหางค่ะ เพิ่นเน้นมา 90 92 หนึ่งหาง 792 สามตัวค่ะ เน้นมาหางเดียวเนาะ สามตัวไปลุ้นกันค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับ ช.เชษชัย ต่อไปค่ะ ต่อไป เลขลับนางฟ้าเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ วันที่ 25 เลขลับนางฟ้าสองตัวมาหนึ่งตัว 8 บน 8 ล่างเนาะค่ะ 849 68 ล่าง สายวิ่งสายรูดเป็นจั่งใด ไผโชคดีนำเลขลับนางฟ้าบ่ค่ะ เพิ่นเข้าไปตัวหนึ่งอยู่เนาะ เข้าไปสายวิ่งสายรูด บนล่างเลยค่ะ 8 รูดไปวันที่ 23 ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์เนาะ ผู้ใหม่เข้ามา มาพ้อคลิปนี้ยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่จะได้แจ้งเตือนคลิปเจ๊ตามา ก็จะได้เห็นเลยเนาะค่ะ อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดไว้ เลขลับนางฟ้ามาไปต่อกันค่ะ ไปต่อ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่น 7 กับ 0 ค่ะ 7 กับ 0 สองตัวสี่หางค่ะ 71 01 74 04 เบิ้ลก็จะมี 77 00 ค่ะ สามตัวนี่สามหาง 701 ค่ะ 704 770 วิ่งรูดเด่นที่ 7 รองที่ 0 ค่ะ รอง 0 เด่น 7 เนาะ สองหางเพิ่นเน้นมาค่ะ เน้นสองหาง 71 04 สามตัวนี่ 704 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผชอบแนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ ชอบกะจัดค่ะ ขัดกะผ่านเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เฮาชอบเฮาก็จัด บ่ชอบเฮาก็ผ่านไป พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทาง ไผชอบก็แคปหน้าจอไว้ไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปกับแนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะ ไปลุ้นกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไปต่อค่ะ ไปต่อ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา วิ่งรูดเพิ่นเข้าไปถึง 6 8 กอดข้อกันมาเนาะพี่น้อง จับมือกันเดิน วิ่งรูด จับมือกันแล่นเนาะพี่น้อง วิ่งรูดจับมือกันแล่น 6 จับแล่นไปอยู่ แต่ว่าหากบ่เข้าคู่กันบ่ 849 68 เนาะ วันที่ 25 ที่ผ่านมา ประวัติของเลขมีที่มาเนาะ มานำกัน มาแต่วิ่งรูดเนาะพี่น้อง แต่บ่มาล่างนำกันเนาะ บ่ 68 ล่างนำกัน เป็นจั่งใด เอฟซีเลขมีที่มา ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ไผวิ่งรูดกับเลขมีที่มา วันที่ 25 ที่ผ่านมา ไผได้ก็ดีใจ ดีใจด้วยค่ะ คันยังบ่ทันได้ก็ไปต่อมาใหม่วันที่ 28 วันจันทร์เนาะ จับตามองกันวันที่ 28 ของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวันที่ 28 ค่ะพี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเพิ่น สายวิ่งสายรูดสายเบิ้ลเนาะ พิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดของเพิ่นให้ 5 กับ 7 ค่ะ สองตัวมีสี่หาง 51 71 53 73 เบิ้ลก็จะมี 55 77 สามตัวค่ะ สามหาง 571 573 557 ค่ะ วิ่งรูดรองที่ 5 เด่นที่ 7 ค่ะ เน้นสองหางค่ะ 71 73 สามตัวกับสองหาง 571 573 รองที่ 5 เนาะค่ะ รองที่ 5 เด่นที่ 7 ก็เน้นของเพิ่น แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ ไผจะไปต่อกับแคปหน้าจอกันค่ะ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 28 เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ เอฟซีของเลขมีที่มาแคปหน้าจอค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ ขอให้เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ